มาดูในเรื่องของ กิจกรรมดีๆจากทางสถานีพัฒนาที่ดินบุรีรัมย์กันบ้างค่ะคุณผู้ฟังซึ่งทางผู้อำนวยการสถานีพัฒนาที่ดินบุรีรัมย์ค่ะมาเชิญชวนผู้ที่มีความสามารถด้านการถ่ายภาพค่ะร่วมกิจกรรมการประกวดถ่ายภาพรู้จักดินทำกินได้นะคะชิงเงินรางวัลรวมกว่า เจ็ดหมื่น บาทเลยทีเดียวพร้อมกับโล่รางวัลเกียรติยศนะคะนายสรรเสริญเจริญสิริผู้อำนวยการสถานีพัฒนาที่ดินบุรีรัมย์ค่ะได้เปิดเผยนะคะว่าดินเป็นทรัพยากรที่สำคัญต่อการเกษตรอย่างมากเพราะว่าเป็นปัจจัยพื้นฐานในการดำรงชีวิตของพืชนะคะซึ่งดินที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยแร่ธาตุเนี่ยจะทำให้พืชเนี่ยเจริญเติบโตได้ดีค่ะเพราะว่าเป็นปัจจัยพื้นฐานในการดำรงชีวิตของพืชซึ่งดินที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยแร่ธาตุจะทำให้พืชเจริญเติบโตได้ดีและดินเนี่ยก็ยังมีอีกหลายส่วนที่มีความสำคัญไม่แพ้กันเช่นลักษณะทางกายภาพที่ช่วยในการที่จะยึดเกาะของรากพืชนะคะเพื่อที่จะให้ลำต้นเนี่ยไม่ล้มเอียงค่ะแล้วก็การกักเก็บน้ำเพื่อการเจริญเติบโตของพืชเพื่อให้อากาศแก่รากพืชเพื่อการหายใจและด้วยพระอัจฉริยภาพและพระปรีชาสามารถในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่เก้าที่ทรงเห็นว่าดินเนี่ยเป็นปัจจัยพื้นฐานสำคัญในการสร้างสมดุลให้สภาพแวดล้อมจึงทรงให้ความสำคัญกับดินเช่นเดียวกันกับน้ำโดยพระองค์ท่านนะคะทรงริเริ่มโครงการพัฒนาที่ดินมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เพื่อที่จะพลิกฟื้นผืนดินนะคะที่เสื่อมโทรมให้กลับมามีสภาพที่ดีขึ้นสามารถใช้ในการที่จะเพาะปลูกทำการเกษตรได้โดยทรงพระราชทานแนวพระราชดำริควบคู่ไปกับการจัดตั้งศูนย์พัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริเพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้มาศึกษาเรียนรู้แล้วก็นำไปปรับแก้ปัญหาในเรื่องของดินของตัวเองส่งผลให้สหภาพวิทยาศาสตร์ทางดินนานาชาติได้มีมติทูลเกล้าถวายรางวัลนักวิทยาศาสตร์ดินเพื่อมนุษยธรรมแด่พระองค์ท่านเป็นพระองค์แรกของโลกเมื่อวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะแล้วก็เพื่อเป็นการยกย่องแล้วก็ถวายราชสดุดีเกียรติพระเกียรติคุณให้เป็นที่ประจักษ์ ถึงพระวิสัยทัศน์และก็พระราชกรณียกิจเกี่ยวกับการพัฒนาและอนุรักษ์ทรัพยากรดินอย่างยั่งยืนและในโอกาสเดียวกันนี้นะคะผู้บริหารสหภาพวิทยาศาสตร์ทางดินนานาชาติได้ขอพระราชทานให้วันที่ ห้า ธันวาคมของทุกปีเป็นวันดินโลกโดยได้มีการบรรจุไว้ในปฏิทินปฏิบัติงานขององค์การสหประชาชาติอย่างเป็นทางการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นต้นมาค่ะแล้วก็ใน ทุกๆปีนะคะเมื่อครบรอบประเทศสมาชิกเนี่ยจะมีการจัดกิจกรรมในวันสำคัญนี้ด้วยนะคะ และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ค่ะ กรมพัฒนาที่ดินได้มีการจัดการประกวดภาพถ่ายรู้จักดินทำกินได้ ชิงเงินรางวัลมูลค่ารวมกว่า เจ็ดหมื่น บาท พร้อมกับโล่รางวัลเกียรติยศ ภายใต้ ทีมใส่ใจมาตรฐานตรวจวัดจัดการดินดียั่งยืนนะคะ เนื่องในวันดินโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งผลงานที่ได้รับรางวัลเนี่ยจะถูกนำไปจัดแสดงในงานวันดินโลกนะคะ ณ ศูนย์วิจัยการอนุรักษ์ดินและน้ำ อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา ฉะนั้นก็ขอเชิญชวนนะคะ สำหรับผู้ที่มีความสามารถด้านการถ่ายภาพที่สนใจจะส่งผลงานภาพถ่ายที่สื่อถึงกระบวนการหรือว่าวิธีการดูแลและอนุรักษ์ดินนะคะ การปรับปรุงบำรุงดินให้มีความอุดมสมบูรณ์อย่างยั่งยืน ตามหลักการจัดการที่มีประสิทธิภาพ เข้าร่วมการประกวดได้ตั้งแต่บัดนี้ไปจนถึง ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ โดยสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์กรมพัฒนาที่ดินหรือทาง เฟซบุ๊ก วันดินโลกนั่นเองนะคะ ซึ่งก็เป็นกิจกรรมดีๆอีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจนะคะนำมาฝากให้กับผู้ที่ สนใจนะคะ อยากจะไปส่งภาพถ่ายนะคะในการประกวดนะคะ ซึ่งหลายท่านเนี่ยอาจจะชื่นชอบในการถ่ายภาพนะคะ มีฝีมือในการถ่ายภาพ ก็ลองถ่ายภาพแล้วก็นำไปส่งประกวดนะคะ เพื่อที่จะไปลุ้นรับรางวัลกันในงานวันดินโลกปีนี้นั่นเองนะคะ